ฮัลโหลสวัสดีทุกคนมาพบกับอยู่บ้านกับบูมอ้าวจำชื่อรายการผิดเหรอ สวัสดีทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบูมนะฮะ อี พี นี้น่าจะตอนที่ สี่สิบแปดป่ะ เช็คก่อนตอนนี้ตอนที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับทุกคนหลายคนจะสังเกตว่าผมเพิ่งตัดผมนะฮะใช่ครับอันนี้เราไม่ได้ไปตัดที่ร้านนะฮะเราเรียกช่างประจำที่ผมใช้ให้เขามาตัดให้ที่บ้านนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะมีอาหารมา รีวิวอีกเช่นเคย ร้านที่ส่งมาร้านแรกนี่ยามเย็นนะ ร้านยามเย็นนี้นะฮะทุกคนเขาบอกว่ามาจากถนนอุทยานเลยนะคือร้านเนี้ยเขาใช้สโลแกนร้านว่ามิตรภาพสำคัญกว่าอาหาร คือเขาบอกว่าเขาปรุงอาหารอย่างพิถีพิถันรสดั้งเดิมจากธรรมชาติแล้วก็ใช้ผลผลิตจากชุมชนใกล้ๆร้านนะฮะ คอนเซปต์การทำอาหารเนี่ยคือเป็น slow food แล้วก็ทำให้มันอร่อยด้วยวิธีการดั้งเดิมอะไรประมาณนั้นอะ อาหารที่เขาส่งมาวันนี้มีหลายอย่างมากเลยนะทุกคนมีทั้งอาหารไทยมีทั้งอาหารฝรั่งนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดใส่จาน ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีว่าเมนูมีอะไรบ้างก่อนจะไปนะทุกคนอยากเปิดนี้ให้ดูก่อนอะชีสเบอร์เกอร์หมูแบบ ดี ไอ วาย ผมอยากจะเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่คือเป็นชีสเบอร์เกอร์อะเอามาประกอบร่างเองข้างในก็จะมีขนมปังที่แบบอุ่นมาแล้วโอ้ดูสิน่ากินมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราประกอบร่างให้ดูชีสเบอร์เกอร์หมู ดี ไอ วาย นะ พร้อมแล้วไป ตึง จัดจานเสร็จแล้วครับทุกคนนี่อ่าน่ากินมาก แนะนำอาหารวันนี้ทอดมันปลากายพริกสดปลากระพงผัดฉ่าอืมใส่พริกเหลืองด้วยหน้าตาดูดีมากๆนะฮะ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นสตูเนื้อนะฮะเขาบอกว่าเขาใช้เนื้อแก้มข้างแล้วก็แกงส้มชะอมกุ้งแล้วก็เขามีอาหารฝรั่งด้วยนะร้านนี้คืออันนี้เป็นชุดเบอร์เกอร์ ดี ไอ วาย นะฮะก็คือจะมีชามะนาวแถมมาด้วยหนึ่งแก้วแล้วก็มีขนมปังกระเทียมนะฮะมาทุกคนชิมกันดีกว่าเริ่มจากอะไรดี เริ่มจาก
นั่นแหละ
ปลากระพงผัดฉ่าร้านนี้ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะทุกคนกับข้าวสี่อย่างเนี่ยเขาจะขายเป็นชุดแล้วก็ด้วยความที่ร้านเขาอยู่ค่อนข้างไกลเนี่ยทุกคนตั้งแต่ตั้งพุทธมณฑลเนี่ยคือจริงๆที่ร้านเนี่ยเขามีทีม Delivery ของตัวเองด้วยนะฮะใครอยู่ในเมืองก็สามารถสั่งอาหารเขามาทานได้นะครับ
จะบอกว่าปลากระพงอร่อย
อืม
แม่ชอบอะไรรู้ป่ะแม่ชอบที่เขาใช้เห็ดฟางทำอ่ะ
อืม
หากินยากอ่ะ
โอ้อร่อยเนี่ย
อืมรสชาติดี
แล้วพริกเหลืองนี่มันทำให้สีสันมันดูน่ากินขึ้นนะกระพงผัดฉ่าผมอยากจะให้ดูแกงส้มร้านนี้คือสีมันแบบเข้มข้นสุดๆอ่ะแบบมันแทบจะเป็นแกงแดงอยู่แล้ว
สีอาหารดูรสเข้มข้น
อืม รสจัดเลยแต่อร่อย ปรุงถึงอะปรุงถึง
เข้มข้น
อันนี้อันนี้ดีเลยสำหรับใครที่แบบว่า บ้านอยู่โซนแบบสายสามสายสี่โซนนั้นน่ะแล้วแบบเฮ้ยไม่รู้จะสั่งอะไรกินจากในเมืองมันแบบมันสั่งไม่ได้อ่ะ
แถวแถวแถวองค์พระแถวองค์พระอุดหนุนได้หมด
เออ อืม สตูเนื้อ เป็นสตูเนื้อแบบรสชาติฝรั่งอ่ะไม่ให้รสชาติแบบไทยนะอร่อยเลยอืม
เฮ้ยแม่ชอบแกงส้มด้วยอ่ะมันเปรี้ยวนำ
แกงส้มนะ
มันไม่หวานนำถูกใจตรงมันเปรี้ยวนำ
ใช่แล้วเขาใช้ของค่อนข้างดีคุณภาพแบบวัตถุดิบอะไรค่อนข้างดีเลยทุกคนตามไปสั่งกันได้ไปอุดหนุนเขาหน่อยยามเย็นถนนอุทยานนะฮะใครบ้านอยู่โซนแถวนั้นอะ สำหรับร้านต่อไปวันนี้